อร่อยไหม
เสีย
มันไม่ได้เกี่ยวความภูมิใจ
จะแม่คนก่อนี่ก่อน
เอาปมด้อยเขามาเป็นเรื่อง
พูดนะ
เอาอีกไหม
สนุกภูมิใจไหมคลิปนี้
เอานี่เอาแม่นี่เหมียวเฮ้ย
พูดถึงผู้สาธิตนะครับ
เฮ้ย คุณ
ภูมิใจไหมครับเสี่ย
มันไม่ได้เกี่ยวความภูมิใจไม่ภูมิใจ
อ่า
มันเกี่ยวกับความจริง คือเขาเป็นอะไรนักแสดง
เป็นเป็นนักแสดง
นักแสดงตลกไปแสดงโชว์ไม่ได้ชกจริง แล้วชกแล้วเขาได้อะไร
ได้เงินได้ชื่อเสียง
ชื่อเสียง ได้งานทำ
ได้ความบันเทิงได้งานทำ
อ่าแล้วเขาก็มีความสุขนะที่เขาได้ชก
อร่อยไหมแม่เขา
ถูกต้องครับ
เขาอยากชกนะ เราไม่ได้ขอร้องให้เขาชกนะ
เขา เขาเป็นคนพิการที่เขาพยายามสร้างรอยยิ้มนะครับเขาเอาปมด้อยเขามาเนี่ยมาสร้างรอยยิ้มให้พวกเรามาทำมาหากินเลี้ยงชีพเขาเขาทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วนอกจาก
อืม
จะให้เขาไปรับเหมาก่อสร้างเหรอ
ให้เขาไปทำงานอะไรก่อน
อืม
อะไรเขาใช้แรงอะไรได้เขาต้องทำได้แค่ในการแสดงเนี้ย
ผมเคยพูดเรื่องคลิปสาธิตแล้วไอ้พวกที่คอมเมนต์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 ว่าเนี่ยว่าเนี่ยผมบอกให้โอนตังมาผมขอพูดแรงๆนะไม่มีหมาแม้กระทั่งตัวเดียวโอนมาให้สาธิตอ่ะ ผมอยากให้คอมเมนต์พวกนี้มาเห็นคลิปนี้ผมจะเอาหมายเลขบัญชีของสาธิตมาติดไว้อีก ถ้าคุณโอนนะครับ
ถ้าเลี้ยงดูเขาได้อะแล้วผมจะไม่พามาทำอย่างนี้ก็ได้จริงๆเขามาทำเขามีความสุขนะ
เห็นไหม
เขามีความสุข
เขาชอบนะเขาไม่ได้บังคับจิตใจเขามาทำนะ
อืม ใช่
เขาขอร้องนะจัดอีกทำอีกเขาชอบในการแสดงอย่างเงี้ย
ผม ผมอยากเปรียบให้เห็นนักมวยไทยคนหนึ่งเป็นฝรั่งชื่อว่าเจค พีคอกถ้าผมจำชื่อไม่ผิดครับเจคพีคอก
อ่ะ เขาเป็นยังไง
แขนเขาขาดครับแขนขาดเป็นอะไรคนพิการไหม
ใช่
เขาเป็นคนพิการ
เขาชกที่ไหน
อืม
เขาชกวันเลยนะครับเขาขึ้นเวทีวันเลยนะครับบอสชาตรีให้โอกาสให้โอกาสคนพิการคนต่อยกับเขาเนี่ยก็ต้องให้โอกาสด้วยถ้าแม่งแพ้คนพิการมาเนี่ย
อร่อยไหมเหมียว
อายเขาไหมครับอายแต่คนเราเนี่ยมันศักดิ์ศรีเท่าเทียมกันเขาให้โอกาสคนพิการคนที่พิการเขาก็
อืม
รักในอาชีพของเขาผมพูดถูกไหมครับ
อ่า ใช่เขาเป็นอาชีพนักมวยเขาก็ชอบแล้วเขาก็รัก
อ่า อ่า
เออไม่ได้บังคับบอสชาตรีได้บังคับเขาไหม
ไม่ได้บังคับครับ
อ่าแล้วเขาชกอะไรเขาได้อะไรบ้างได้อาชีพ
ได้เงินได้อาชีพได้ชื่อเสียง
ได้เงินได้ชื่อเสียงได้ทุกอย่างในสิ่งที่เขาชอบทำ
เขา เขาอยากขึ้นชกครับ
อ่าในสิ่งเหมือนกับสาธิต
อร่อยไหมเหมียว
กับ
นั่นแหละ
อืม
สาธิตกับไอเฟล
อ่า สาธิตสาธิตคืออาชีพเขาเป็นอย่างนี้จะให้เขาไปทำอะไรนั่นคืออาชีพเขาไม่ต้องห่วงเขาหรอกครับ
ไม่ต้องมาถามหรอกว่าเรา
น้องแมงมุมกัดด้วยเหมียว
เออนอกจากว่าผมให้
ภูมิใจไหม
เดี๋ยวแมงมุมมา
สาธิตตีกับนักมวยอาชีพแล้วนักมวยอาชีพตีเขาเกือบตายนะค่อยห่วงเขาอันนี้คือการแสดง
กัดแกเด้อ
แล้วที่ที่เสียบอกว่าเสียเสียไม่ได้ภูมิใจเพราะว่า
เข้าใจไหมครับ
หมดแล้วเหมียวหมดแล้ว
มัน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 คนละเรื่องแต่ผมผมภูมิใจนะ
ไม่มีให้กินนะแม่มันกินให้หมดน่ะเหมียว
ที่ผมเห็นสาธิต ขึ้นไปสร้างเสียงหัวเราะแล้วเขาหาเงินด้วยตัวเขาเองผมอยากให้คนพวกคอมเมนต์ตำหนิเนี่ยผมจะแปะหมายเลขบัญชีสาธิตไว้ โอนมาให้สาธิตใช้หน่อยครับถ้าไม่อยากให้
ถ้ารักเขาถ้ารักเขาสงสารเขาจริงๆอ่ะอ่ะดูแลเขาหน่อย
อ่าถ้ารักเขา อ่า ถ้าไม่อยากให้สาธิตทำงานครับ
เนาะ ไม่ใช่ความคิดเห็นของพวกผมนะพวกผมนี่คือกำลังพูดความจริงไม่ใช่ความคิดเห็นนะนี่คือความจริง
ไป
ไม่ใช่ความคิดเห็นส่วนตัวเลยนี่คือความจริงมันเป็นอย่างนี้คือความจริงเขาชอบและเขารักในการแสดงของเขา
หมดแล้วแม่ขาวไม่มีแล้วไอ้คนน่ะ
เขาภูมิใจ ที่เขาได้หาเงินได้เอง
กินให้หมดไปเหมียว นี่เหมียว
เข้าใจไหมครับ
นี่
บางครั้งเราพวกเราไม่ใช่ว่าไม่สนใจคอมเมนต์นะพวกเราอ่านแล้วบางครั้งเราแม่ง
ขนมนี่เหมียว อิ่มนี่
รู้สึกหดหู่ใจกับไอ้พวกที่คอมเมนต์อย่างนี้
แกก็จะกินข้าวกล้วยเนาะเหมียวเนาะ
ฝากไว้ด้วยนะครับ หมายเลขบัญชี
อ่าแกกินจะได้อิ่มเลยนะ
บัญชีสาธิตจะแปะไว้ให้ คนที่คิดอย่างนั้นนะแต่ถ้าคนที่บอกว่าไม่เป็นไรสาธิตหาเงินด้วยตัวเองได้
นู่นขนมอยู่นู่นไอ้เหมียว นู่น กินให้หมด
ไม่ต้องโอนนะครับ ไอ้พวกที่ขี้สงสารแล้ว
แมวมันก็สิชอบขนมเด้มันกินบ่พอเด้
ปากพิมพ์เนี่ย โอนให้พี่สาธิตหน่อยฝากด้วยครับสวัสดี
อ้ายเด็กแมวกินพร้อมแมวหิว คนก็หิวอร่อยไหมไอ้เหมียว
ชักว่าวหรือว่าช่วยเหลือตัวเองทุกวันเนี่ยนะคะ
กินไปมึง
จะเสื่อมทางเพศไหมทำมาหกปีแล้วเกือบทุกวันเลย อาทิตย์หนึ่งเนี่ยประมาณห้าวัน วันละสามครั้งคุณหมอคะมันจะเสื่อมไหมคะ ไม่ได้บอกอายุมาค่ะ
อืม ถ้าชักได้ทุกวันก็ไม่มีเสื่อมอะค่ะ
<chuckles>
หมายถึงถ้าเสื่อมก็ไม่อยากจะชักอะนะคะ
ค่ะ ค่ะ
นี่ชักได้ทุกวันก็ไม่เสื่อมจริงๆแล้วการชักว่าวเนี่ยนะคะ ถามว่าข้อที่หนึ่ง
อืม
นะคะ มันจะมีข้อดีไหมนะคะ สองมีข้อเสียไหม
ค่ะ
สำหรับข้อดีของการช่วยตนเอง อันนี้ก็คือรู้จักตัวเอง รู้จุดตัวเองนะคะ
อา
ก็สามารถช่วยได้ นี่คือข้อดี ข้อที่สองก็คือลดการเกิดมะเร็งต่อมลูกหมาก นะคะ
ค่ะ
โดยเฉพาะในวัยรุ่นเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ถ้าช่วยตัวเองเกินสัปดาห์ละห้าครั้ง อ่า นี่เรียกว่าลดมะเร็งต่อมลูกหมากทีเดียวนะคะ ดังนั้นก็มีข้อดีของการชักว่าว ข้อเสียหรือข้อพึงระวังหนึ่ง
เออ
ต้องไม่ไปติด มากเกินไป โอ้
ค่ะ
ว่างก็เข้า ว่างก็เข้า จนแบบเสียการเสียงานเสียเวลา
เออ
ทำอะไรไม่ได้เลย นี่เริ่มติดละนะคะ เริ่มติดการชักว่าว
<chuckles> ค่ะ
อันที่สองก็คือนะคะ
ค่ะ
ก็ต้องจริงๆแล้วต้องมีจำนวน
เอาปมด้อยเขามาเป็นเรื่องสนุกภูมิใจไหม คลิปนี้พูดถึงคู่สาธิตนะครับ
สาธิตเอาแล้วเอาแล้ว เอาล็อกตัวได้แล้วครับผมสาธิตต่อยขวา
ภูมิใจไหมครับเสี่ย
มันไม่ได้เกี่ยวกับความภูมิใจไม่ภูมิใจ
อ่า
มันเกี่ยวกับความจริง คือเขาเป็นอะไร นักแสดง
เป็นเป็นนักแสดง
นักแสดงตลก ขึ้นไปแสดงโชว์ไม่ได้ชกจริง แล้วชกแล้วเขาได้อะไร
ได้เงิน ได้ชื่อเสียง
ชื่อเสียง ได้งานทำ
ได้ความบันเทิง ได้งานทำ
อ่า แล้วเขาก็มีความสุขนะ เขาได้ชก
ถูกต้องครับ
เขาอยากชกนะ เราไม่ได้ขอร้องให้เขาชกนะ
เขา เขาเป็นคนพิการที่เขาพยายามสร้างรอยยิ้มนะครับเขาเอาปมด้อยเขามาเนี่ยมาสร้างรอยยิ้มให้พวกเรา
อ่าน
ทำมาหากินเลี้ยงชีพเขา
คักกว่าจอห์นนี่อะเด้เจ้า
เขาทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วนอกจาก
จะให้เขาไปรับเหมาก่อสร้างเหรอ
จอห์นนี่แกไม่ได้มีอะไรดอก
ให้เขาไปทำงานอะไรก่อน
อะไรเขาใช้แรงอะไรได้ เขาต้องทำได้แค่ในการแสดงเนี่ย
แก ทำให้คนดังได้ก็จริงหางานให้จ
ผมเคยพูด เรื่องคลิปสาธิตแล้วไอ้พวกที่คอมเมนต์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 ว่าเนี่ยว่าเนี่ยผมบอกให้โอนตังมาผมขอพูดแรงๆนะไม่มีหมาแม้กระทั่งตัวเดียว
ให้อ้ายสาธิตได้ก็จริงอยู่แต่ว่า แกไม่ได้พามาชกมวยนะ แล้วแกไม่ส่งเสริมมาอันนี้ด้วย
โอนมาให้สาธิตอ่ะ ผมอยากให้คอมเมนต์พวกนี้มาเห็นคลิปนี้ผมจะเอาหมายเลขบัญชีของสาธิตมาติดไว้อีก ถ้าคุณโอนนะครับ
ถ้าเลี้ยงดูเขาได้อะแล้วผมจะไม่พามาทำอย่างนี้ก็ได้ จริงๆเขามาทำเขามีความสุขนะ
เขามีความสุข
เขาชอบนะ เขาไม่ได้บังคับจิตใจเขามาทำนะ
อืม ใช่
เขาขอร้องนะจัดอีกทำอีก
ผม
เขาชอบในการแสดงอย่างเงี้ย
ผมอยากเปรียบให้เห็นนักมวยไทยคนหนึ่งเป็นฝรั่งชื่อว่าเจค พีคอกถ้าผมจำชื่อไม่ผิดนะครับเจคพีคอก
อ่ะ เขาเป็นยังไง
แขนเขาขาด
อร่อยไหมแม่ขาว
แขนขาดเป็นอะไรคุณพิการไหม
ใช่
อร่อยข้าวคั่วเด็ก
เขาเป็นคนพิการ
เขาชกที่ไหน
แค่นี้
เขาชกวันเลยนะครับเขาขึ้นเวทีวันเลยนะครับ
กินกับบ่พอ
บอสชาตรีให้โอกาสให้โอกาสคนพิการคนต่อยกับเขาเนี่ยก็ต้องให้โอกาสด้วยถ้าแม่งแพ้คนพิการมาเนี่ยอายเขาไหมครับอายแต่คนเราเนี่ยมันศักดิ์ศรีเท่าเทียมกันเขาให้โอกาสคนพิการคนที่พิการเขาก็
อ่ะเหนียวขาว นี่มัน เช็ดมือก่อนเหนียว
รักในอาชีพของเขาผมพูดถูกไหมครับ
คือสิหิวข้าวเลยแค่นี้
เขาเป็นอาชีพนักมวยเขาก็ชอบ
ใช่
กินพอนี่เหนียว
แล้วเขาก็รัก
อ่า
เออไม่ได้บังคับบอสชาตรีได้บังคับเขาไหม
เออรับเลยเนาะ
ไม่ได้บังคับครับ
เออแล้วเขาชกอะไรเขาได้อะไรบ้างได้อาชีพ
ได้เงินได้อาชีพได้ชื่อเสียง
ได้เงินได้ชื่อเสียงได้ทุกอย่างในสิ่งที่เขาชอบทำ
เขา เขาอยากขึ้นชกครับ
อ่าในสิ่งเหมือนกับสาธิตนั่นแหละ
กระทะ
แล้วคุณเอาบัญชีเข้ามาเปิดรับหาบริจาคทำไม โอ้ยคนพวกนี้หาผมได้ครับ
ทิตกับไอเฟล
อ่าเพราะอาทิตย์สาธิตคืออาชีพเขาเป็นอย่างนี้จะให้เขาไปทำอะไรนั่นคืออาชีพเขาไม่ต้องห่วงเขาหรอกครับไม่ต้องห่วง
ไม่ต้องมาถามหรอกว่าเราภูมิใจ
เออนอกจากว่าผมให้สาธิตตีกับนักมวย